สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวินีเทพสิงห์ นักกายภาพบำบัดชำนาญการหัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูค่ะ เป็นผู้ประสานงานหน่วยจ้างงานโรงพยาบาลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางค่ะ สำหรับโรงพยาบาลเมืองปานของเรา มีภารกิจในการดูแลผู้ป่วยที่เป็นการดูแลแบบองค์รวม เน้นการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย และระบบพัฒนาระบบการส่งต่อที่มีประสิทธิภาพค่ะ คนพิการที่เข้ามาปฏิบัติงานในหน่วยงานโรงพยาบาลเมืองปาน มีทั้งหมด 4 ท่านค่ะ โดยแบ่งเป็น 3 จุดบริการ จุดบริการที่ 1 คือจุดบริการคลินิกกายภาพบำบัด จุดบริการที่ 2 คือจุดบริการคลินิกจิตเวช จุดบริการที่ 3 คือจุดบริการคลินิกโรคไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะ สำหรับผู้พิการทั้ง 4 ท่านที่เข้ามาปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลเมืองปาน ทางโรงพยาบาลเมืองปานของเรา มีนโยบายในการพัฒนาศักยภาพของคนพิการ โดยเน้นทางด้านการส่งเสริมความรู้ด้านวิชาการ เพื่อให้คนพิการสามารถดูแลผู้ป่วยร่วมกับนักกายภาพบำบัดและวิชาชีพอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และยังเน้นเรื่องการส่งเสริมสมรรถภาพทางกาย ให้มีการออกกำลังกายด้วยโปรแกรมการออกกำลังกายรายบุคคล ทั้งยังส่งเสริมทางด้านการเก็บออม การทำการรายรับรายจ่าย และการสร้างอาชีพเสริมหลังจากนอกจากเวลาทำงานด้วยค่ะ เมื่อคนพิการเข้ามาปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลเมืองปาน ได้มีส่วนช่วยเหลือการบริการแก่ผู้ป่วยเป็นอย่างมาก โดยก่อนที่คนพิการจะเข้ามาทำงานที่โรงพยาบาล อาจจะมีผู้ป่วยบางรายที่ได้รับบริการที่ล่าช้า แต่เมื่อคนพิการเข้ามาทำงานในโรงพยาบาล สามารถเพิ่มความรวดเร็วในการให้บริการและสร้างพลังใจที่ดีแก่ผู้ป่วยด้วย คนพิการสามารถเป็นต้นแบบสร้างแรงจูงใจเสริมพลังใจให้กับผู้ป่วย และส่งเสริมการรักษาที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุเนศ เกตดี พิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกาย จบการศึกษาระดับศึกษาตอนต้น ได้รับการจ้างงานจากบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ปฏิบัติงานตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริการทั่วไปด้านช่วยเหลืองานคลินิกกายภาพบำบัด หลังจากได้รับการจ้างงาน มีรายได้ที่แน่นอนและมั่นคง ได้รับความไว้วางใจจากเจ้าหน้าที่ ให้ดูแลผู้พิการรุ่นน้อง ไม่มีหนี้สิน มีเงินออมใช้ยามฉุกเฉิน มีทองคำและประกันสุขภาพเข้าร่วมกิจกรรม 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงเข้าร่วมโมเดลวันละ 10 บาท เพื่อคืนโอกาสสู่สังคมต่อไป
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางจันเพ็ญต้อนรับผู้พิการทางร่างกายหรือทางการเคลื่อนไหว จบประถมศึกษาปีที่ 6 บริษัทที่จ้างงาน บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ปฏิบัติงานตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริการทั่วไปด้านคลินิกพิเศษ NCD ก่อนได้รับการจ้างงาน ดิฉันได้รับจ้างทั่วไปไม่มีเงินเดือนที่แน่นอน หลังได้รับการจ้างงาน ดิฉันได้มีรายได้ที่มั่นคง และมีเงินเก็บมากขึ้น และเลี้ยงครอบครัวได้ ด้านการทำงาน ดิฉันได้สามารถพูดคุยสื่อสารกับผู้ป่วยได้ดีขึ้น ด้านเข้าร่วมสังคม ดิฉันเข้าร่วมประชุมอบรม ร่วมกับเจ้าหน้าที่และชุมชน ด้านการออม ดิฉันออมเงิน 10% ของเงินเดือน และซื้อทองเก็บไว้ และได้ปลูกต้นยูคาลิปตัสเป็นอาชีพเสริม ด้านสุขภาวะ ดิฉันเข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน ทุกซีซั่น และโครงการคนเคลื่อนสุข สุดท้ายนี้ ดิฉันนางจันเพ็ญต้อนรับ ขอเป็นตัวแทนผู้พิการที่ได้รับการจ้างงานในหน่วยงาน ขอบคุณบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ที่ได้โอกาสในการจ้างงาน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนวรัตน์สุขใจ พิการในการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกาย จบมัธยมศึกษาตอนต้น บริษัทที่จ้างงาน Power Life Engineering จำกัดมหาชน ปฏิบัติงานด้านช่วยเหลือคลินิกจิตเวชและยาเสพติด หน้านี้ได้รับการจ้าง ก่อนหน้านี้ได้รับจ้างทั่วไป เงินเดือนไม่แน่นอน หลังจากได้รับการจ้างงานมีเงินเดือนมั่นคงและได้ส่งลูกเรียนมหาลัย และมีเงินซื้อรถยนต์1คัน อาชีพเสริมนวดแผนโบราณ สามารถพูดคุย สื่อสารให้ข้อมูลแก่คนในชุมชน ด้านการมีสุขภาพเบื้องต้นได้ เข้าร่วมกิจกรรม 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน ดูแลในด้านดูแลสุขภาพ ได้ทำกิจกรรมในชุมชน งานทำบุญในบุญหมู่บ้านและการเข้าร่วมประชุมต่างๆของชุมชน
สวัสดีครับ ผมนายพิภพเสียงดีผู้พิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกายจบการศึกษาระดับป.ปลาย ได้รับการจ้างงานจากบริษัท Power Line Engineering จำกัดมหาชน ปฏิบัติงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริการทั่วไปในคลินิกกายภาพบำบัด ก่อนหน้านี้ทำงานไกลบ้านเมื่อได้ รับการจ้างงานในมาตรา 35 ได้กลับมาอยู่บ้านดูแลครอบครัวมีเงินเก็บออม ได้รับความไว้วางใจจากเจ้าหน้าที่ในการประเมินผู้ป่วยเบื้องต้น และได้เป็นตัวแทนด้านสุขภาพโครงการคนเคลื่อนสุข เพื่อดูแลสุขภาพคนในชุมชนและในหน่วยงาน และเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันเปตอง และเป็นจิตอาสากู้ชีพกู้ภัย และขอเป็นตัวแทน ผู้พิการในหน่วยงานขอขอบคุณ บริษัท Power Line Engineering จำกัดมหาชนที่ให้โอกาสในการจ้างงานขอขอบคุณครับ